สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รับชมทาง YouTube Channel ช่องมั่วไปเรื่อยของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีนะครับในการใช้การ์ดจอนะครับในการขุดเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเหรียญ SERO นะครับเหรียญนี้นะครับก็ขึ้นแท่นติดอันดับตลอดนะครับกับเหรียญที่ได้ผลตอบแทนต่อการขุดของการ์ด แอล เอช อาร์ นะครับตั้งแต่ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ Ti ขึ้นไปนะครับก็ให้ผลกำไรตอบแทนต่อวันนั้นถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ บางวันขึ้นไปถึง หก ยู เอส ดอลลาร์ต่อใบต่อวันเลยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้หักค่าไฟนะครับ พอหักค่าไฟก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับถือว่า น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่ตัวชาร์ตนะครับไม่ได้ลดลงมาเลยนะครับ มีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ ผมเห็นมันทรงๆตัวอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ผมก็เลยเริ่มสนใจที่จะขุดเหรียญนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ลองขุดไปแล้วครับ อยู่ประมาณหลายวันเหมือนกันนะนะ ไอตัวนี้ผมลดปรับลดแรงขุดของมันลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะ พอร์ตไฟเสียอยู่พอดีเลยนะครับกำลัง sink ไฟเสียอยู่ผมไม่อยากให้คอมมันดับ ผมเลยปรับลดกำลังแรงขุดของมันลดลงมาเพื่อป้องกันคอมดับนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขุดอยู่นะครับที่ สามใบ แต่ปกติผมมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าจะ test ได้ดูคร่าวๆนะครับว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นั้นได้แรงขุดของเหรียญนี้นะครับประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นแบบว่าล็อกแรงขุดลดลงมานะครับ ให้มันกินไฟน้อยลงนะครับ แต่จริงๆการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นั้นจะได้แรงขุดอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่านะครับ สี่สิบ กว่าเมกะแฮร์ตนะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง วัตต์ต่อใบนะครับต่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มาที่ SERO นะครับ SERO นะครับ ก็ pool ที่ดังๆที่ รองรับเหรียญนี้นะครับ ก็จะมี เอฟ ทู Pool นะครับ เอฟ ทู Pool SERO นะครับ เราก็จะขุดด้วยเจ้าตัวเหรียญ pool นี้กันนะครับ เอฟ ทู Pool SERO ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ เจ้าตัว Market Cap ของเจ้าตัวเหรียญ SERO กันนะครับ ก็จะเข้าไปที่เว็บ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็ดูเหรียญ SERO นะครับ ข้อมูลของเหรียญ SERO เหรียญ SERO ตอนนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่เหรียญละ ห้าบาทจุดหกสิบ สตางค์นะครับ ในตอนนี้นะครับก็เหรียญนะทรงตัวอยู่นะครับในกราฟ Day นะครับ แล้วก็กราฟรายเดือนนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยตามค่าปกตินะครับ อาจจะมีร่วงไปช่วงหนึ่งแต่ก็เด้งกลับมาได้นะครับ ในกราฟราย สาม เดือนนะครับ ราคาก็ยังสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าหากจะขึ้น แต่ว่าก็มีทิศทางที่จะลง แต่ว่า เท่าที่ผมดูมันก็ทรงๆตัวอยู่อย่างนี้นะครับ ขนาดมันอยู่ระดับต่ำๆแต่ว่ารายได้ผลตอบแทนของเหรียญนั้น ถือว่าโอเคกว่าเหรียญอื่นๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการขุดกันเลย อันดับแรกนะครับ Exchange ที่รองรับนะครับ เจ้าเหรียญนี้นะครับ ก็จะมี CoinEX นะครับที่ดังๆ แล้วก็ Gate ดอท ไอ โอ เราจะใช้ Exchange นะครับที่เก็บกระเป๋านะครับ ของเราก็คือเป็น CoinEX นะครับ ก็จะเข้ามาที่ CoinEX ก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็ แล้วก็เราก็จะสมัครนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ sign in นะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว CoinEX นะครับ ก็วิธีสมัครของ CoinEX ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่กรอก password อ่า Gmail แล้วก็สร้าง password ของเจ้าตัวเว็บเข้าไปนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูหน้าแรกนะ นี่ครับ ก็กรอกอีเมล แล้วก็กรอก password นะครับ อย่างนี้ครับ ก็เสร็จแล้วแล้วก็ sign in นะครับ แล้วก็สามารถที่จะก็ยืนยันตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะเก็บเหรียญของเจ้าตัว CoinEX ได้เลยนะครับ ถ้าสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่พิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่า NBminer นะครับ เราจะใช้ NBminer นะครับ เป็น เป็น miner ที่จะใช้ในการขุดเหรียญนี้นะครับ โดยที่จะใช้ pool เป็น เอฟ ทู Pool นะครับอ่ะเข้ามาที่ NBminer นะครับ ก็จะดาวน์โหลด NBminer เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ โดยที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นระบบ Windows นะครับ ก็เข้ามาที่ NBminer นะครับ ก็ดาวน์โหลดเลย ก็จะใช้ตัวล่าสุดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ก็ได้ไฟล์ zip NBminer ขึ้นมานะครับ เราก็คัดลอกนะครับ ไปไว้ในพวกกลุ่มโฟลเดอร์ที่เก็บเหรียญของเรานะครับผมจะมาวางไว้อ่ะแล้วผมจะแตกไฟล์ออกมานะครับ เมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วจะได้เป็นโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วเมื่อเข้ามาในนี้นะครับ จะพบกับ Start SERO นะครับ ก็ให้เรานะครับ edit มันเข้าไปดูข้างในมัน เมื่อเข้ามาข้างในนะครับ จะพบชุดคำสั่งนะครับ ที่จะให้เรานะครับ edit แก้ไขมันนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ Stratum ตัวนี้มานะครับ เป็น sero f two pool dot com นะครับอ่าอันนี้เราก็จะขุดกับ pool เอฟ ทู pool นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเลขกระเป๋าที่เราจะใส่นะครับ เราเราก็เข้าไปที่เว็บ CoinEX ที่เก็บกระเป๋าเรานะครับ นี่นะครับ CoinEX แล้วก็ไปที่ Asset นะครับ แล้วก็เลือกตัว Spot Account นะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ในช่องค้นหานะครับนี่ว่า S E R O นะครับ SERO อย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัว SERO มานะครับ อันนี้เป็นยอดรายได้ที่ผมขุดมาประมาณ สอง วัน สาม วันนะครับ ก็ได้รายได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ deposit ไว้นะครับ อ่า แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าคนใหม่นะครับ มันจะขึ้นช่องให้ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ติ๊กแล้วก็กดกดตกลงนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเหรียญอื่นเดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันต้องติ๊กแบบไหน อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดู นะครับ มันจะกดขึ้นอย่างนี้นะ I am aware นะครับ แล้วก็กด confirm มันก็จะขึ้นเลขกระเป๋าแบบนี้เนาะ แล้วก็กด copy ไป นะครับ อ่า deposit นะครับ deposit ก็คือฝากนะครับ เราจะฝากเข้ามา เราจะฝากเหรียญที่ขุดได้เข้ามาเก็บไว้ใน exchange ในตัวกระเป๋าใน exchange นี้นะครับ ก็กด copy ไปนะครับ แล้วก็มาที่ มาที่เจ้าตัว Notepad ที่เรา edit ไว้นะครับ แล้วก็วางทับไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะเป็นกระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองครับ ก็เสร็จแล้ว เราก็จะสามารถขุดเหรียญ SERO ได้แล้วนะครับ ก็กดปิดไปแล้วก็เซฟไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดตัวเดิมไปก่อน แล้วก็จะสตาร์ทให้ดู อ่ะ ผมก็จะสตาร์ท SERO ให้ดูเลยครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็ขุดเหรียญ SERO กันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็เวลาเราจะเช็คนะครับว่าแรงขุดเราเราขุดไปได้เท่าไหร่แล้ว เราก็จะเข้าเว็บ เอฟ ทู Pool นะครับ เข้าไปเช็คนะครับ ก็ให้เรานะครับคัดลอกเลขกระเป๋ามานะครับ ในตัวนี้เลย คัดลอกเลขกระเป๋ามานะครับ ก็แนะนำให้คัดลอกตรงนี้ด้วย แล้วก็คัดลอกใน CoinEX ด้วยเพื่อดูนะครับว่าเราขุดเหรียญตรงกระเป๋าหรือเปล่า หรือว่าไปขุดให้กระเป๋าคนอื่นหรือเปล่าอย่างนี้ครับ ก็จะเข้ามาที่พิมพ์ในช่องว่า เอฟ ทู Pool Pool SERO นะครับ แล้วก็จะกดค้นหานะครับ อืม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่า นี่นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เอฟ ทู Pool นะครับ เราก็กดค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางเลขกระเป๋าของเราที่เรา Copy มานะครับ วางเข้าไปนะครับ แล้วก็กด go อ่า มันก็จะขึ้นนะครับว่า อ่า ตรงนี้นะครับเป็นออนไลน์ก็คือว่าตัวคนงานที่ขุดของเรามีออนไลน์อยู่แค่ มีอยู่แค่หนึ่ง rig นะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น หนึ่ง หรือสอง สอง rig สาม rig อย่างนี้ก็จะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหรียญที่เราขุดได้มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่รอจ่ายประมาณนี้เนาะ แล้วก็เมื่อวานขุดไปได้กี่เหรียญนะครับ วันนี้ขุดได้กี่เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ Pay แล้วก็นี้จะเป็นการจ่ายเหรียญให้เรานะครับ ของผมก็จ่ายมาแล้วทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ก็ได้ราคาได้ตามนี้เลยเนาะ มี สามสิบสี่ เหรียญ ยี่สิบสอง เหรียญ ร้อย เหรียญนะครับ สี่สิบเจ็ด เหรียญ การจ่ายเหรียญเหมือนจะจ่ายเป็นวันนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ ไม่ได้แบบว่าครบกำหนดแล้วจ่าย ก็คือเหมือนครบวันตามที่เขากำหนดเขาก็จะตัดจ่ายตัดจ่ายให้เราเลย ก็ก็คือประมาณ หนึ่ง วันเขาก็จ่ายให้เลยครับ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันจ่ายให้เลยประมาณนี้ ซึ่งรายได้ผลตอบแทนก็โอเคเลยนะครับ เพราะว่าผมขุดมาแค่ สาม วันหรือ สี่ วันเองนะครับ แล้วผมได้มา สามสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่เนาะ นะครับ ได้ สองร้อยสี่ SERO ได้เงินมาทั้งหมด สามสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ สามสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นี่ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู สาม อ้อ ขึ้นไป สามสิบสาม บาทแล้วเหรอ นี่ครับ สามถึงสี่ วันก็ได้อยู่ พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ก็จะเท่ากับวันหนึ่งก็จะตกประมาณ วันละ สามร้อย เกือบสี่ ไม่ใช่ดิ วันละเกือบ สี่ร้อย ห้าร้อย เลยอะ ประมาณนี้ครับ วันละ สี่ร้อย ห้าร้อย ได้อยู่เนาะ ก็ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมขุดเต็มแรงขุดอะ ผมมีการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อยู่ สี่ ใบ สี่ ใบของผมนั้นได้แรงขุดอยู่ประมาณเท่านี้แหละครับ ผมค้นหาอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ กินไฟอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก วัตต์นะครับ แต่บางทีถ้า overclock เยอะๆ ผมได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าวัตต์เลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเมกะเฮิรตซ์นะครับ ผมก็จะได้อ่ากำไรตอบแทนต่อต่อเดือนนะครับ ของผมคือ ห้าร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดี นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดี นะครับ เมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับ หมื่นเจ็ด ครับ เดือนหนึ่งได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน อันนี้คือหักค่าไฟเรียบร้อยแล้วครับ ได้ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ข้อถ้าไม่หักค่าไฟก็คิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ยังไงก็ต้องหักค่าไฟอะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากใช้เจ้าตัวโปรแกรม T-rex Miner นะครับ ในการขุดเหรียญนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับ คัดลอกตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ตัว Stratum นะครับ บวก ที ซี พี นะครับ คัดลอกตั้งแต่นี้แหละครับมา อ่า อ่า คัดลอกจนสุดเลขกระเป๋าเลยนะครับ กด Ctrl กด Copy อ่า แล้วก็ผมจะไปขุดกับเจ้าตัวโปรแกรม T-rex Miner แทน ผมก็จะเข้ามาที่ T-rex นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ SERO B Pool นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Edit นะครับ แล้วก็ผมจะแทนที่ตั้งแต่คำว่า Stratum นะครับ ไปเลยนะครับ ไปจนสุดเลยนะครับ แล้วก็จะวางทับไปเลยนะครับ อย่างนี้นะ Paste วางทับ อ่ะ แล้วก็กด Save นะครับ แบบนี้ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถขุดโดยใช้เจ้าตัว T-rex Miner ได้แล้วนะครับ อ่ะ เราก็จะดับเบิลคลิกเลย ง่ายๆครับแค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย การเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าตัว miner ในการขุดนะครับ ก็สามารถสลับไปมาแบบนี้ได้ ครับ ตัวนี้ผมก็จะมาทำ overclock แรงขุดของเจ้าตัวการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ให้ดูนะครับว่าแรงขุดของเจ้าตัวเหรียญ SERO นะครับ กับอันกอร์นะครับ T-rex นะครับเขาได้แรงขุดเท่าไหร่นะครับ กับเจ้าตัวการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ก็จะเข้ามาที่ Start นะครับ แล้วก็นะครับจะเปิดโปรแกรมนะครับ เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับ ผมก็จะใช้นะครับไฟอยู่ที่ราวๆนะครับ เดี๋ยวเอาเริ่มแรกนะครับ ก็จะเอาสัก แปดสิบ ก่อนนะครับ เพื่อให้มันขึ้นไปถึงแรงขุดเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวปรับลดลงมาอีกทีนึงครับ Memory นะครับ ผมก็จะ clock ไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ แปดสิบ นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัว core clock นะครับ ผมก็จะล็อกไว้ที่ราวๆนะครับ บวกเพิ่มอีกนะครับ เป็น สองร้อย นะครับ Temp limit นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ แปดสิบ โอเคครับ ครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ ถึง สี่สิบ นะครับ เท่าที่การ์ดใบนี้ทำได้นะครับ ก็เนี่ยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กินไฟอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ แต่รอมันนิ่งนิดนึงนะ การ์ดใบแรกนะครับ ผมต่อออกจอนะครับ เพื่อใช้งานปกตินะครับ ก็แรงขุดอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แรงขุดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบแปด แล้วนะครับ เมกะแฮร์ต ตัว Colorful นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งกินไฟที่ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ตัวเมมนะครับ ก็ไม่ค่อยจะร้อนนะครับ ร้อนน้อยกว่าตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เอส จี เยอะเลย ครับก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ สามสิบแปด นะครับ เมกะแฮร์ตนะครับ กินไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้มันต้องปรับลดลงมาอีกนิดนึง มันกินเยอะกว่าคนอื่น ก็โอเคนะครับ ไม่ยุ่งยาก แถม T-Rex เขามีลูกเล่นเยอะกว่า ในการแบบว่าเกี่ยวกับการ์ด แอล เอช อาร์ อย่างเงี้ยครับ ที่เจ้าตัว T-Rex เขาลูกเล่นอะไรเขาเยอะกว่า ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวจะมาพยายามที่จะทำเหรียญที่แปลกๆนะครับ นำมาให้ลงมาวิธีที่จะขุดเหรียญนู้นเหรียญนี้ที่เป็นเหรียญแปลกๆ เหรียญดังๆเขาคนอื่นเขาทำกันเยอะแหละ ก็จะทำพวกเหรียญที่มันดูๆแล้วเขายังไม่ค่อยทำกัน เอามาให้ดู ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ